ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ GTA อีกรอบหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวภาคนี้นะฮะ เรายังอยู่กับภารกิจทำลายป้าย ยังอยู่กับภารกิจทำลายการค้าขายของผู้แข่งอยู่นะฮะโอ้อันนี้ป้ายอยู่ข้างในฮะเราก็ต้องเข้าไปจัดการป้ายนะฮะ ป้ายก็สามารถหาได้จากเว็บไซต์นะฮะเขาจะบอกตำแหน่งอยู่แล้วเราก็ตั้ง GPS มาอย่างนี้ โอเค แล้วเราก็จัดการป้ายยืนตรงๆ และชก เอ้ยไม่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 อย่าลงอย่าลงไม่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 อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อ่ะ แล้วก็จิ๊บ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 ปึ๊บชก ปึ๊บ อย่างนั้นแหละ10/15 10 11 12 11แล้ว12 13 14อีก4ป้ายแต่ปัญหาคือทำไมผม อีก4ป้ายแต่ทำไมผม เหลือแค่ประมาณ3ป้ายเองอะ ผมพลาดตรงไหนไปหรือเปล่า เนี่ยตอนนี้อยู่ตรงนี้อ้าว คือผมยังไม่ได้ทุบป้ายตรงไหนหรือเปล่าตรงนี้ไงตรงนี้ไงตรงนี้มั้งตรงนี้ ดูนิ้วชี้ดิฮะ <laughs> เป็นนิ้วกลางด้วยแล้วบ้านหลังนี้อาจจะยังไม่ได้นั่นมั้งฮะโอเคฮะเดี๋ยวเราย้อนกลับไปก่อน ใช่ฮะเรายังไม่ได้ทุบป้ายหลังนั้นเพราะว่าตอนนั้นเรากำลังไปไงแล้วก็ จากคลิปก่อนหน้าเนี่ย ก็คือมีผู้หญิงโดนลักพาตัวไง โดนอุ้มขึ้นรถอะไรเงี้ยฮะโดนคิดแนปฮะ ก็เราก็เลยไปช่วยเขาอันนะ เราก็จะไปจัดการป้ายนั้นกันอีกรอบหนึ่งนะฮะ ซิงบนภูเขามากก็ไม่ได้เดี๋ยวชน ยังไม่ชนนะฮะโอ้โหยังสุดยอดมากรถยังสีแดงสวยสดใสอยู่ ตืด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 ตึมตึมตึม อ่ะ ไอ้ป้ายนี้เรานั่นไปแล้วนี่หว่าแล้วป้ายไหนที่ยังไม่ได้ทำอ่ะอ้าวซวยแล้วฮะเราต้องย้อนกลับไปกันใหม่อีกรอบหนึ่งใช่ไหมเนี่ย หลายที่เลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โห นี่เราจะต้องไปนั่งไล่หมดทุกอย่างเลยใช่ไหมเนี่ยอ่ะ มาอันนี้ก่อนก็ได้เอาเท่าที่ทำได้ก่อน ขับวนไปวนมาอยู่แค่นี้แหละงง มันก็น่าจะมีสักที่แหละฮะที่เรายังไม่ได้ทุบแล้วนะ ยังไม่ได้ทำลายป้ายแป๊บนึงมาตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยถนนมันแคบแคบ เนี่ยขับวนภูเขาวนกันอยู่แค่นี้ฮะวนไปวนมาเนี่ย ไร้จุดหมายมาก แต่อยากจะแบบจ้างแท็กซี่แล้วให้ขับแทนจริงไงตอนเนี้ย มาทางนี้ ขึ้นภูเขาไปขึ้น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 เข้าไป ขึ้นเข้าไป <laughs> ขึ้นเข้าไปอีกขับขึ้นไป ปังชนเขาให้นะฮะโอ้รถเป็นรอยไม่น่าเลย บุบด้วยนั่นน่ะนอกจากเป็นรอยแล้วยังบุบด้วยโอ้โห ตื้อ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 ดึงเพลงอะไรเนี่ยแต่ดันแต่ดันแต่ดัน ตันแต่ดันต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 ันแต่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 ดันตันตันแต่ดันตันตัน ตันแต่แต่แต่ดันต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 ันเพลงอะไรก็ไม่รู้ อ่ะถึงที่หมาย แล้วอยากเปลี่ยนรถจังเลยเนี่ยรถคันขาวเนี่ยตามมาหลอกหลอนเหลือเกิน ผมหมั่นไส้จริงๆเลยไอ้รถคันขาวเนี่ยเห็นหลายที่แล้ว เอ๊ะดูมันไม่จอดด้วย
Sorry, lady.
ขอโทษนะฮะ
How did you not see me?
อ่ะ โอเคมาเข้าเรื่องของเรากันต่อเห็นชอบขับรถรุ่นนี้กันผมก็อยากขับบ้างควบคุมได้ดีด้วย ป้ายอยู่ตรงนี้ฮะจัดไปฮะ ตึ๊ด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 บางคนบอกเอาปืนยิงก็ได้ผมไม่อยากยิงขี้เกียจ <laughs> คือขี้เกียจ ยิงว่างั้นเถอะ อุ้ย อ่ะ ดีแล้วตำรวจไม่ไล่ล่าเราเพราะว่าเรามาทุบป้ายทิ้งอะ <laughs> บันเทิงอีกแล้ว โอเคฮะตรงนี้ครบแล้ว ตรงนี้เรียบร้อยตรงนี้มันเป็น ว่าแต่ว่าเมื่อกี้ผมก็เห็นตำรวจมาอยู่ตรงนี้นี่หว่าแล้วตำรวจหายไปไหนวะ ก็เห็นอยู่ว่าตำรวจมัน คือขอโทษนะฮะมันเป็นซอยตันไม่ใช่เหรอฮะแล้วตำรวจอยู่ดีๆเองหายไปไหน เฮ้ย ทะลุกำแพงไปเหรอเทพเกินไปแล้วนะ อ่ะเหลืออีกจุดหนึ่งฮะ เหลืออีกจุดหนึ่งแน่นอนฮะที่เรายังไม่ได้ไปทุบก็คือตรงด้านล่างตรงนี้นะฮะตรงนี้เรายังไม่ได้ไป direction ไป เพราะตรงอื่นเราก็ ไม่รู้ดิ งง อ่ะ ไปทุบกัน อันนี้ก็รถคันดำเมื่อกี้ผมจำได้มันขับวนตรงนี้นานแล้ว <laughs> สงสัยจะว่างจัดอ๋อ รถคันนี้ดีนะการควบคุมดีมากเลยนะฮะ เร็วด้วย การควบคุมดีมากเลยคันเนี้ย แล้ววิ่งเงียบด้วย ไอ้แอ่งน้ำเมื่อกี้มันเป็นพื้นที่ส่วนตัวอย่างงี้ปะ ล้อมรั้วซะแบบมิดชิดเชียว เข้าสู่ตัวเมืองฮะ ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตรงเนี้ย ปัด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  เลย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 ขอบคุณครับ ตรงไหนตรงไหนตรงไหนป้ายอยู่ไหนป้ายอยู่ไหนป้ายอยู่ไหนเราเป็นโรคจิตชอบทำลายป้ายบ้าไปแล้ว โอ้เกือบชนเชียว ไหนไหนไหนอ่ะป้ายตรงนี้อ่ะเคลียร์ป้ายตรงนี้อ่ะจง โอเคเคลียร์ป้ายตรงนี้ไปแล้ว13 of 15แล้วตรงไหนเรายังไม่ได้เคลียร์เฮ้ย มาเคลียร์กันก่อนดิ <laughs> ผมเคลียร์หมดแล้วนะแต่ทำไมเองไม่เคลียร์ มันมีทั้งหมด15อันใช่ไหม มันมีทั้งหมด15อ่ะฮึบไม่ใช่ไม่ได้โทรหามัน ฮึบเข้าเว็บไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 3 14 15ตรงนี้เรายังไม่ได้ไปหรือเปล่า อ่ะลองดูฮะ มั้งผมก็จำไม่ได้อ่ะเดี๋ยวไปแป๊บนึง นี่ฮะโอเคฮะตอนนี้คือผมก็ไล่เคลียร์จนพร้อมเรียบร้อยฮะและนี่ก็คือป้ายสุดท้าย <laughs> ที่ผมจะต้องเคลียร์นะฮะ ตึม นั่นแหละเพราะบางอันผมก็ทำข้ามไปไงโอเคฮะเคลียร์ป้ายเรียบร้อยฮะต่อไปเกิดอะไรขึ้นต่อ ก็จบ ใช่ไหมเคลียร์ป้ายเสร็จแล้ว อีกสักแป๊บหนึ่งเขาถ้าเป็นไปได้เขาอาจจะโทรศัพท์มามั้งนะฮะ และนี่ภารกิจอยู่นอกเมืองกันเลยทีเดียวโอเค ตัว M question mark อ่ะไป M question mark ก่อนก็ได้ฮะก่อนที่เราจะเริ่มภารกิจปล้นกันอย่างจริงๆจังๆนะฮะเราไปตัว M กันก่อนฮะไกลมากเลยทีเดียว ขับไปแป๊บหนึ่ง เฮ้ย นี่เขาส่ง message แล้ว I see so feeling rally sign around anyone think he's out of the business come to see me at the นี่ไง นี่ไงเขาส่ง message มาละ ให้เจอกันที่ตรงนี้อ่ะงั้นเดี๋ยวผมไปภารกิจอันไกลโพ้นตรงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะไกลมากเลยนอกเมืองกันเลยทีเดียวได้แป๊บหนึ่งฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่เมืองธรรมชาติ เมืองที่ผมชอบ เห็นป่ะธรรมชาติขนาดไหนขนาดขับไปยังมีเอฟเฟกต์ใบไม้ร่วงเลยนะฮะสวยงามมากเลยทีเดียวเป็นเมืองธรรมชาติที่ผมชอบนะฮะและนี่ก็มาถึงจุดรับภารกิจแล้วนะฮะ ใช่ครับผมเปลี่ยนรถฮะเพราะรถเมื่อกี้มันคว่ำไปแล้วฮะ ซิ่งไปหน่อย
That man's a racist, everyone!
นี่ไง
You've got some nerve coming around here.
ฮัลโหล
Hey.
เฮ้
I thought they
Reported you.
Why do you care?
Well, I don't, except that they paid me some money.
That must feel good. What a proud patriot you are.
So, when are they kicking you out?
They can't kick me out, stupid man.
Why not?
My family has been here 200 years. I'm more American than you. Not that there's anything to boast about.
Well, I'm sorry.
Well, at least you got paid.
You know, don't get all serious, okay? Anybody can make a mistake.
Perhaps now you want to kill me.
Yeah, maybe, old man.
เอิ่ม <laughs>
Maybe not.
You and your Civil Border Patrol friends, you're all the same. Ignorant fools trying to protect something that's not even there.
They're not my friends.
I spend enough time with them.
Yeah, I spend a lot of time with fucking people I don't like, all right? It's one of my favorite hobbies.
Civil Border Patrol, man.
Fuck you! You wanna fucking die?
You don't scare me.
นายไม่ได้ทำให้ฉันกลัวอยากตายมากเลยไง
You owe my family
You own my family.
debt.
What?
Our land is no longer safe.
ดินแดนของฉันไม่ ปลอดภัยต่อไปมันไม่ใช่ความผิดของฉันนะ
It's not my fault.
You're so concerned. Clean it up for me. Your choice. And
จัดการมันซะ
no,
จัดการมันอะไรเงี้ย
I will not give you 1 cent.
อ่ะ ฉันไม่ได้ให้เงินแกแค่1 เซนต์เท่านั้นอ่ะ
Last I heard, your Civil Border Patrol friends were bullying some people east of here at the Zancudo border.
คิวโจ and ไอ้นู่นไอ้นี่อ่ะ คิวโจ and Dwarf โอ เค
Go left on Ocean Highway,
ไปจัดการมันไอ้จะเห็นมันอยู่ตรงที่ไฮเวย์อ่ะได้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 
you'll see
อ่ะแป๊บหนึ่งอยู่ตรงไหนเอ่ยไกลไหมอ๋อก็ไม่ไกลมากฮะ
Oh, fucking Civil Border Patrol!
โอเค ถึงแล้วตรงนั้นแหละอ่ะฮะสองคนนั้น ไหนดูดิ มันยากขนาดไหนเชียว อ่าฮะตรงนี้สองคนนี้อ่าฮะ
Свобода не бесплатна! Когда вы наконец-то поймете?
อ๋อไอ้เจ้านี่นี่
Hey, Joseph! Why don't you try that on me?
Я защищаю.
Removed from the gene pool.
เออ
Stay out of this, you dumb Canadian!
ต่อไปดีแล้วตึบ ตึบ
Oh, you just made this real easy for me.
อ่ะ เออง่ายมากเลยมันง่ายมากๆเลย
Civil Border Patrol disbanded.
จบแค่เนี้ย <laughs> ง่ายมากเลย Minutes Man Brew What goes around เออช่างมันเถอะนะอ่ะ ก็ภารกิจนี้จบไปแล้วแบบงงๆคือแบบอะไรมา <laughs> มีอะไรอีกไหมฮะ ตรงนี้คือตรงนี้ภารกิจอันไกลโพ้นเสร็จแล้วคือแบบอะไรเอ่ย อ่ะ ก็เดี๋ยวมาภารกิจตรงนี้ก่อนแล้วกันฮะแล้วค่อยไปภารกิจปล้นกันนะฮะเดี๋ยวผมขอขับไปก่อนแล้วกัน โอเค เราก็มาถึงภารกิจตรงนี้นะฮะ มันคือตัว เนี่ย มันคืออะไรก็ไม่รู้ อ่ะ ไป
That was close.
ปิ้ง โอเคฮะ เนี่ยแหละ ปิ้ง
Blame the credit bubble.
Oh, there you are.
เอาเจ้านี่อีกแล้วนะฮะ
There you are. Tony. Tony, wasn't it?
Here I am. You talk that bastard.
เนี่ยเจ้าธุรกิจขายบ้านไง
Maybe. All right. Well, you earned it. Room 9. She's right up there. Go for it, man. She's... <laughs> Well, you just knock yourself out, okay?
โอเค ไปที่ห้องนี้ ไปที่ห้องนั้น แล้วก็ไปเคาะประตูก๊อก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 ห้องที่9อ่ะฮะ ก๊อกก๊อก ประตูไม่ได้ล็อก Hotel กับโมเทลรู้ใช่ไหมครับว่ามันแตกต่างกันยังไง รู้แล้วเนาะ Hotel ก็คือแบบโรงแรม
Hey,
อัน
hope you had a good time up there, Tony. Listen, I don't know if you feel up for it or anything, but
อ๋อ
maybe you could go give Lenny a wake-up call. This is what he looks like right here, okay? Now, I think you can find him. He'll be doing some showings over Rockford Hills today.
I'll give him more than a wake-up call.
That's it.
<laughs> ต้องไปปลุกเขาเห รอ wake up call แต่ไม่รู้นะฮะปลุกเขาด้วยวิธีไหนอ่ะ
That's it. Love you. Love you, man. I love you.
เขาว่า wake up call ก็แบบตามโรงแรมอย่างเงี้ยแหละฮะแบบ6 โมงเช้า wake up call เขาก็จะแบบโทรมาปลุกอะไรเงี้ยแต่นี้ wake up call ยังไงก็ไม่รู้นะ ต้องไปดูฮะ รอลุ้นฮะรอลุ้นมัน
What a great day this is turning into all of a sudden.
wake up call ไงก็ไม่รู้ ตึ๊ดตึ๊ดไกลไหมฮะไกลไหมฮะไกลโคตรทางไหนดีใช้ทางไหนดีทางนี้ละกันอ่ะเลี้ยวขวาไปถนนเส้นใหญ่ฮิฮิฮิมองไม่เห็นนะฮะรถคันดำ
See me.
ใช่ดิมองไม่เห็นอ้าว <laughs> ตุ๊กตานี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะอ่าฮะโอเค <laughs> ขำเอาตุ๊กตาแล้วมันก็อยู่หน้ารถด้วยนะแล้วมันก็ไม่หายไปไหนด้วยนะ สุดยอดเหลือเกินนะฮะจอโทร มา
If it isn't my favorite real estate broker.
Tony, buddy, are you in Rockford Hills yet?
ถึงที่นั้นหรือยัง
Almost.
Good.
ยังไม่ ถึง
I forgot to tell you. Avery drives a green Comet.
Nah, don't worry, I'll find him. And after I scare the living shit out of this guy, I get some more, bouncy, right?
Green Comet
Oh yeah, of course. But Tony, listen, I kind of told him that you were coming.
ผิดเลนฮะ <laughs> อ่ะ
So much for the element of surprise.
I want him to know who's behind the pain that he's about to experience. Listen, I gotta go. Don't let me down, bud.
ตึ๊ด โอเค ถึง แล้ว หรือยัง ถึงแล้ว ถึงแล้วตรงนี้อ่ะฮะ Find the Green Comet รถคันนั้นนั่นเอง
Aren't you gonna show me that house I can't afford? Where are you going?
อ่ะ โจรขโมยรถ
I'm ready to over-leverage!
ถอยไป <laughs> โทษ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  ถอย ไปเออ
The things I do for bouncy bouncy.
Green Comet Green Comet น่าจะเป็นชื่อรถฮะแล้วรถชื่อ Comet คันนี้ เขาให้ทำอะไร Stop ก็คือให้หยุดต้องหยุดเขาให้ได้
Lenny, pull over. Let's talk.
You stay the hell away from me!
I have a message from Josh Bernstein.
Shit, no!
Get out, Lenny. Don't make this any worse than it already is.
What do you want? Did I sell you a property in the North Chumash development?
ฮะ เมื่อกี้อยู่ในรถอยู่นี่เอาออกมาเฉยเลยโอ เค
I couldn't have predicted those mudslides. No one could have. My lawyer told me I'm not liable. I can give you his number. I've got integrity, man. Most of the time.
รถเดี้ยงนะฮะ รถเขาพัง ชนทีเดียวเดี้ยงเลย แล้วนี่เราต้องพาเขาไปด้วยไหมเนี่ย
Hi, how you doing?
เราต้องทำอะไรเขานะ threaten แปลว่าอะไรอ่ะ <laughs> สวยละแปลว่าอะไรอ่ะ เฮ้
Stay away from Josh's business, or next time I won't be so gentle.
อ๋อไปขู่เขาไง
Okay, I got it. Just calm down. Nobody needs to get shot. Is that supposed to intimidate me? Because it's working!
โอเค close the deal โอเคฮะ ก็คืออย่างนี้มั้ง ไม่รู้สิ auto save pause menu turn off โอเค อะไรก็ว่ากันไป โอเคฮะ ภารกิจนี้เสร็จสิ้น เรียบร้อยแล้วฮะ ขอบคุณที่ติดตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะ บ๊ายบาย GTA แล้วต่อไปภารกิจนู่นฮะ ภารกิจปล้น คลังทองนะฮะ ที่ค่อนข้างที่จะน่าตื่นเต้นเลยทีเดียวฮะ โอกาสหน้าฮะ โอ้โห สตาร์ทรถไม่ติดฮะ โอเคฮะ ก็ เดี๋ยวผม save แป๊บนึง save ตรงนี้ก็ได้นะ save ตรงนี้เสร็จปุ๊บ map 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 โอเคฮะ save บ๊ายบาย น่าจะคล้ายๆกับ GTA San เลยแหละฮะ โอ้ที่ว่าบินออกไปข้างนอกปุ๊บไปอีกเมืองหนึ่งง่า <coughs> นอยังทอน